ภูฟ้า เอ็นเตอร์ไพรส์ รวมสมาชิกกลุ่มคนรักหมอ จัดกิจกรรมสืบสานประเพณีอันดีงามของคนไทย ปิดท้ายเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยที่ผ่านมาบริษัทภูฟ้า เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัด มุ่งมั่นที่จะดำเนินธุรกิจเพื่อสังคมในการเป็นสถานบำบัดยาเสพติดภาคเอกชน ดูแลคนไทยมายาวนานกว่า ยี่สิบสอง ปี ได้รับความไว้วางใจมากกว่า หกร้อย ครอบครัวตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โดยในครั้งนี้ได้รวมกับสมาชิกกลุ่มคนรักหมอ ตั้งขึ้นเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ที่เดินทางมาทั่วประเทศเพื่อจัดกิจกรรมส่งน้ำพระ รดน้ำดำหัวขอพร ซึ่งบรรดากลุ่มพี่น้องและเพื่อนๆได้เดินทางมาจากทั่วประเทศ เพื่อจัดกิจกรรมส่งน้ำพระรดน้ำดำหัว นายแพทย์ชลน่าน อันเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทุกคนให้ความเคารพ เพื่อเป็นสิริมงคล ปิดท้ายเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นณสนามกอล์ฟธัญบุรีคลองห้าค่ะ ติดตามภาพกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ภูฟ้า Rest Home ค่ะ
เอ่อการจัดงานวันนี้จริงๆแล้วมันเป็น มันเป็นความรู้สึกระหว่างเอ่อภูฟ้าหรือว่าตัวผมเองซะมากกว่านะฮะคือความเป็นก้องล่ากับความที่รักและเคารพพี่หมอชลน่านเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วเราก็จะมักคุ้นและพี่หมอมักจะให้คำแนะนำในเรื่องของฟื้นฟูเรื่องของบำบัด เพราะว่าเราก็กำลังเติบโตเรื่องของด้านดูแลผู้คนที่ติดยาเสพติดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครจะบอกว่าจัดงานครั้งนี้คืออะไรผมบอกว่ามันเป็นเรื่องของเรารักหมอแล้วก็มีกลุ่มกลุ่มพี่ๆน้องๆที่เป็นอยู่ในกลุ่มไลน์กลุ่มใหญ่ร้อยสองร้อยกว่าคนเนี่ยซึ่งก็เป็นก๊วนกอล์ฟกันแล้วก็เลยบอกว่า ก็มันเป็นเรื่องของเดือน เดือนแห่งวันสงกรานต์วันแห่งครอบครัวใช่ไหมฮะแล้วก็เราก็มองว่าพี่หมอไปไปรดน้ำดำหัวที่น่าน เอ๊ะพี่เราก็บอกที่กรุงเทพก็มีคนรักเคารพพี่นะ ก็เลยเป็นที่มาของการที่จัดงานแล้วก็พี่อ้วนสรานก็เลยรวบรวมกัน เราก็เลยทำหน้าที่นี้โดยไม่มีนัยยะเรื่องการเมืองอะไรทั้งสิ้น นะครับด้วยความรักความเคารพพี่หมอชลน่านศรีแก้วเป็นที่ตั้งเลยครับ พี่พี่อ้วนพี่อ้วนสรานเนี่ยก็ก็เหมือนเป็นพี่ชายคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ชิดกับพี่หมอแล้วก็ก็ใกล้ชิดกับผมตลอด แล้วก็คุยกัน ว่าเออเราเราจะ จัดงานให้พี่หมอ คือด้วยจากสงกรานต์จริงๆ คือคือไม่ได้เกี่ยวอะไรทั้งสิ้นนะคือจะเกิดขึ้นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งตำแหน่งไม่ไม่ไม่ ไม่คือพี่หมอปกติเราก็จัด นะแล้วก็ถ้าเกิดพี่หมอพี่หมอเป็นรัฐมนตรีเราก็จัด พี่หมอไม่เป็นเราก็จัดเพราะว่าเรายังยืนยันยืนหยัดคือเรารักเคารพพี่หมอกัน อย่างนั้นจริงๆคือเดือนเมษาคือเดือนแห่งวันสงกรานต์เนี่ยคือนะก็ก็บอกขอจากน่านแล้วมากรุงเทพด้วย
แล้วก็นอกจากมีมีการรดน้ำดำหัวแล้วมีกิจกรรมอื่นด้วยใช่ไหมครับ
อะไรนะ
มีนอกจากรดน้ำดำหัวมีกิจกรรมอื่นใช่ไหม
อ๋อมีมีมี
พิธีสืบสาน
มีกิจกรรมอื่นๆก็คือนี่แหละเน้นเน้นประเด็นนี้เลย แล้วก็ก็คือรู้สึกว่าเน้นความ รวมรวมญาติรวมมิตรสนิทสนมใครอยากจะมา รดน้ำขอพรก็สังเกตจากที่ได้เห็นแล้วนะฮะว่าเข้าแถวเข้าขบวนกันเยอะแยะมากมายซึ่งซึ่งเราก็ปลื้มใจแทนพี่หมอมากๆเลย
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีรำวง
อ่าใช่ใช่ โดยประเพณีไทยอ่ะมันมันก็ต้องมันก็ต้องมีอ่ะนะมันก็ต้องมีบ้าง ก็โดยคอนเซ็ปต์ก้องล่าลูกไทยมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะน้องเนาะ
วันนี้วันนี้พี่ก้องพาครอบครัวมาด้วย
อ๋อก็คือก็ทั้งครอบครัวทั้งบริษัทอ่ะก็คือทุกคนตั้งใจเต็มใจมาก็ทั้งดรยดาทั้งคุณภูผาทั้งคุณฟ้าธริดามากันหมดเลยมาขอพรลุงหมอ ไม่มีนัยยะอะไร
อ่าครับ
ไม่มีการเมือง
ครับ
เรารักเรารักหมอ
ครับพูดถึงพูด
ภูฟ้าเอ็นเตอร์ไพรส์ตอนนี้ก็คือได้รับการตอบรับจากครอบครัวที่เข้าใจในเรื่องของการบำบัดการฟื้นฟูมากขึ้นมันก็เลยตอบโจทย์ว่าครอบครัว เข้าไป ดูเข้าไปสนใจแล้วก็จะเห็นว่าเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกและก็อบอุ่นมากมายจัดการให้ให้กับ คืนคนรักกับครอบครัวอย่างจริงจริงใจตั้งใจจริงๆมันมาจากครอบครัวนะฮะก็เลยขยาย เดี๋ยวค่อยบอกข่าวดีอีกที ขยายค่อนค่อนข้างอย่างที่ได้ทราบไปก็คือมีมีภาคอีสานเพิ่มนะมีหัวหินมีเชียงรายมีกรุงเทพแล้วก็ขอนแก่น ที่อย่างที่เราได้ได้รู้กันนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะเป็น เรื่องของโรงพยาบาล
มีสิ่งใดที่ยังอยาก ต้องการความสนับสนุนอะไรจากภาครัฐหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับ
อ๋อไม่เลยเราเราเป็นเอกชนเพียวๆแต่เรามีที่ปรึกษาที่ให้คำแนะนำเหมือนเหมือนพี่ชายที่น่ารักอย่างพี่หมออันนั้นส่วนตัวเลย ไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับภาครัฐเลยไม่เกี่ยวกับการเมืองใดๆทั้งสิ้น เอออันนี้อันนี้เดี๋ยวคือเรื่องเรื่องของการต่อยอดเดี๋ยวขอขอเก็บไว้ก่อนได้ไหม <laughs> นะฮะแต่มีข่าวดีแน่นอนขอบคุณน้องๆมากรู้สึกข่าวเร็วแล้วกัน <laughs> นะ อ่า เพราะถ้าฝากก็คงจะบอกว่า คงเป็นเรื่องของของปัญหายาเสพติดมากกว่า นะครับเพราะว่าคือคือเราเข้าใจนะว่าบางทีเนี่ยคนติดยาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขาตั้งใจเลวหรือว่าเขาตั้งใจจะเป็นคนชั่ว คือพี่เองมองว่าเขาผิดพลาดและหลงผิด และบางทีมันเกิดจากปัญหาความไม่เข้าใจในครอบครัวมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นความรักความครอบครัวเนี่ยมันจะต้องมีความรักความอบอุ่น อย่างที่กรณีที่เราบอกว่าคืนคนรักกับครอบครัวเนี่ยภูฟ้าตั้งใจมองลึกไปกว่านั้น ไม่ไม่ได้มองแค่ว่าเออบำบัดคน แล้วก็จบต้องมองไปถึงครอบครัวด้วยแล้วสังคมมันก็จะเติบโตแล้วก็จะดีมีความอบอุ่นแล้วสำคัญคือไม่ให้เป็นตราบาป ต้องพยายามทลายตรงนี้ว่าเฮ้ยพอเลิกยาได้แล้วเนี่ยคุณคุณมีตราบาปไปตรงไหนก็บอกว่าไอ้ขี้ยาหรือไอ้ขี้คุกอย่างที่พี่หมอพูดบนเวทีอ่ะ ซึ่งตรงเนี้ยเราต้องต้องทำตรงนี้ให้ได้สำเร็จเพราะเมืองนอกเขาไม่มีนะ เมืองนอกเนี่ยเขาสมัครใจ เพราะแต่เมืองไทยเนี่ยมันเป็นตราบาปใส่เขาอะว่าไอ้ขี้ยา ใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องละลายพฤติกรรมตรงนี้ให้ได้ อันนี้ความตั้งใจของภูฟ้า เอ็นเตอร์ไพรส์
ครับแล้วถ้าเกิดแบบ คนไหนมีปัญหาผู้ปกครองมีปัญหาอยากจะปรึกษาติดต่อได้ที่ไหน
เอ่อก็เรื่องการติดต่อเอางี้รายละเอียดเดี๋ยว รบกวนน้องๆดูหน้าจอแล้วกันนะ
ครับ
นะขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ